สวัสดีครับนี่คือรายการออคัสเรื่องเล่าเขย่าขวัญ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังกัน อย่าลืมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแต่ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตาม แต่สิ่งที่สำคัญ ถ้าใจคุณไม่กล้าพอ โปรดอย่ารับฟังคนเดียว วันนี้ Occult Story นำเสนอเป็น อี พี ที่สิบห้านะครับเราให้ชื่อตอนว่ากุมารทอง ดวงจิตที่เฝ้ารอคอยการปลดปล่อย เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งนะครับที่เรารู้จักกันมานานแล้ว นั่นก็คือกุมารทอง และก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งเครื่องรางของขลังที่บูชากันมากมายเป็นเวลาเป็นร้อยๆปีนะครับก็ว่าได้ ของทุกอย่างย่อมมีเวลาของมัน ไม่ว่าจะเป็นการผูกมัดหรือกักขังทุกอย่างมันเป็นบาป และเรื่องราวนี้มันก็เริ่มต้นจากตรงนี้ คือว่าวันนั้นนะผมกับอาจารย์นะครับผม ไปงานขึ้นเสาเอกนะครับเราไปกันทั้งคณะเลย ที่บ้านของผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์นะแบบรุ่นแรกๆเลยอะ ที่จังหวัดแถวๆสุพรรณบุรี พองานเสร็จเราก็กลับกันสักประมาณช่วงบ่ายๆนะครับผม อาจารย์ก็เลยชวนแวะกินข้าวนะครับและก็เหมือนอย่างเคย อาจารย์แวะไปที่วัดวัดหนึ่งซึ่งวัดเนี้ยเขาจะมีสนามพระแบบใหญ่มากแบบกลางเต็นท์สี่ห้าเต็นท์เลย คืออาจารย์ผมอะไม่ได้ชอบพระเครื่องนะครับแต่สิ่งที่ชอบก็คือมีดหมอ อาจารย์เป็นคนที่มีแบบมีดหมอแบบเยอะมากๆและอาจารย์ก็ชอบแบบซื้อมาเก็บไว้ไม่พอก็คือเอาแจกลูกศิษย์ไป ผมยังได้มาอันหนึ่งเลยอาจารย์เสียบไว้บนขันครูผมอะตอนที่ยกขันครูครั้งแรกเลยอะ พอตอนกลับขึ้นรถอาจารย์ก็ควักออกมาเลยเหมือนกับอยากโชว์อะที่อาจารย์หยิบออกมาน่ะมันมีทั้งหมดอยู่สามชิ้นและอาจารย์บอกว่าเนี่ยอันเนี้ยคือกุมารทอง ผมก็งงสิ คือว่าไอ้ที่เอาออกมาอันแรกอะมันเป็นกล่องไม้แบบ แบบโบราณมากอะเก่ามากๆแบบที่ด้านบนของฝาน่ะมีแบบมีลายประดับด้วยกระจกสีอะแต่แต่มันก็หลุดไปเยอะแล้วนะครับแต่ก็ยังเห็นร่องรอยอยู่ว่าเป็นลวดลายแบบแต่เป็นของเก่าจริงๆอันนี้ผม อันนี้ผมมั่นใจส่วนอีกสองอันน่ะมันจะเป็นเหมือนกับถ้าดูดีๆอ่ะมันจะเป็นเหมือนกับโกดอันเล็กๆอ่ะขนาดเท่าไม่เกินฝ่ามือ สองอันอันนี้เหมือนกันเลยจากนั้นอาจารย์ก็เอาทั้งสามอันเนี่ยมาแบบบริกรรมพระเวทอยู่พักหนึ่ง จากนั้นอาจารย์ก็เปิดอ่ะเปิดออกมากล่องแรกอ่ะสภาพที่เห็นอ่ะเป็น ข้างในอ่ะมันจะมีผ้าห่ออยู่แบบห่ออยู่อย่างเรียบร้อยมากเลยแต่ผ้านั้นสภาพเก่าแล้วก็แบบมีการลงยันต์อักขระไว้พอเปิดผ้าออกมา ไม่นะ ผมบอกเลยว่าไม่นะ มันไม่ใช่อ่ะ คือมันเป็นโครงกระดูกอ่ะโครงกระดูกเด็กตัวเล็กๆอ่ะนอนขดอยู่อ่ะ คือนั่นมัน นั่นมันโครงกระดูกเด็กจริงๆอ่ะสีดำสนิทขนาดไม่เกินฝ่ามืออ่ะ ที่โครงกระดูกนั้นอ่ะแบบ เหมือนเหมือนถูกหุ้มอ่ะหุ้มด้วยทองคำเปลวอ่ะ จากนั้นอาจารย์ก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า กุมารทองอ่ะแรกเริ่มเดิมทีอ่ะมาจากวิญญาณของเด็กที่ตายในท้องแม่หรือที่เรียกกันว่าตายทั้งกลมนั่นแหละ คนที่มีวิชาอาคมอ่ะจะไปนำพาวิญญาณเด็กพวกนี้มาและเอามาเลี้ยงเป็นลูก แต่หลักฐานจากเอกสารใบลานของอาจารย์อ่ะระบุว่า ต้องหาศพที่ตายทั้งกลมแล้วประกอบพิธีกรรมแบบผ่าเอาทารกออกจากท้องอ่ะจากนั้นก็นำมาย่างไฟให้แห้งสนิทก่อนรุ่งอรุณ แล้วจึงลงรักปิดทองด้วยเหตุนี้เราจึงเรียกสิ่งนี้ว่ากุมารทอง แต่ที่ผมสงสัยก็คือว่า แล้วไอ้ที่อยู่ในมืออาจารย์ตอนเนี้ยมันโดนผ่าออกมาจริงๆหรือเปล่าแต่ผมยังไม่ทันได้ถามออกไปอาจารย์ก็วางโครงกระดูกนั้นลงแล้วก็เปิดอีกสองอันเลยสองอันนี้เหมือนกันอ่ะดูคล้ายกับว่าเป็นเป็นคู่แฝดอ่ะ เพราะว่าตอนที่เปิดฝาโกศออกมาแล้วอ่ะจะเห็นเป็นผ้ายันอ่ะห่อเอาไว้ พอดึงผ้ายันออกมากลายเป็นโครงกระดูกที่มันเล็กอ่ะเล็กมากๆเลยขนาดเท่าประมาณนิ้วชี้อ่ะตูมันแข็งอ่ะแข็งมากจนแบบเป็นฟอสซิลเลยอ่ะลงรักปิดทองเหลืองอลามทั้งสองตนเลยผมก็เลยเพิ่มความสงสัยอีกว่าแล้วอันนี้เนี่ยมันต่างจากอันที่เราเห็นทั่วๆไปยังไง ที่เป็นแบบที่คุณเคยเห็นไหมครับที่เป็นแบบตุ๊กตาเด็กผู้ชายอ่ะใส่ชุดไทยอ่ะ และที่ยังเป็นแบบเนื้อโลหะเป็นเนื้อผงอ่ะเขาต้องทำแบบเดียวกันไหมแต่ที่สำคัญนะครับอันที่อาจารย์ถืออยู่น่ะมันใช่ของจริงหรือเปล่าและสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะรู้ก็คือว่าอาจารย์น่ะเอามาทำไม อาจารย์นั้นกับหัวเราะแบบ แบบลั่นรถเลยอ่ะเมื่อผมยิงคำถามแบบยิงเป็นชุดเลยอ่ะจากนั้นอาจารย์ก็เริ่มตอบทีละข้อเริ่มจาก ที่เห็นเป็นตุ๊กตาทั่วไปอ่ะ อันเนี้ยเขาจะเรียกวิญญาณเข้ามาอาศัยอยู่ช่วยในเรื่องการปกป้องคุ้มครองทำมาค้าขึ้น ส่วนอันที่เป็นเนื้อผงหรือว่าเนื้อโลหะน่ะมีการดัดแปลงวิธีการสร้างโดยอาจจะใช้ดินเจ็ดป่าช้าบ้างไม้ลักซ้อนหรือไม้มะยมบ้างไปจนถึงแบบเนื้อโลหะต่างๆอ่ะมาสร้างเป็นรูปกุมารแล้วปลุกเสกตั้งจิตตั้งธาตุสี่ที่เรียกว่าอาการสามสิบสองอ่ะเพื่อให้บังเกิดจิตวิญญาณของเด็กขึ้นมา นี่มันคือวิชากุมารทองหนึ่งศูนย์หนึ่งหรือเปล่าเนี่ยและคำตอบสุดท้ายที่ผมได้คือที่ถืออยู่เนี่ยของจริงทั้งหมดแบบเป็นศพเด็กจริงๆอ่ะที่เห็นอยู่อ่ะเป็นของสมัยอยุธยาแต่ที่เอามาเนี่ยคือจะเอาเขาไปปลดปล่อยสักทีคือตำราอื่นอ่ะอาจารย์ไม่รู้นะแต่ตำราของอาจารย์อ่ะที่ครูบาอาจารย์สั่งสอนมากุมารทองที่ทำจากซากเด็กแบบเนี้ยคือพอครบอายุบวชอ่ะต้องบวชให้เขาและปลดปล่อยเขาไปพูดง่ายๆคือวิธีการบวชน่ะคือการปลดปล่อยกุมารทองเหล่านี้และอาจารย์หันมามองหน้าผมแล้วก็บอกว่าว่าแล้วพรุ่งนี้แต่เช้ามืดเลยนะจะได้เอาน้องไปบวชกัน งานเข้าผมซะแล้ววันรุ่งขึ้นผมกับอาจารย์น่ะสองคนเราไปกันสองคน พาร่างกุมารทองทั้งสามเนี่ยไปที่วัดวัดใกล้ๆบ้านอาจารย์แหละพร้อมชุดบวชแบบมาตรฐานเราสั่งจากวัดเลยสามชุดจัดทุกอย่างไปอย่างเรียบร้อยแต่ตอนจบอ่ะไม่ได้ส่งหน้าเข้าโบสถ์นะครับแต่ส่งกายหยาบนั้นน่ะเข้าเมรุแทน เพื่อให้หลุดพ้นจากการผูกพันตัดภพตัดชาติสู่ภพภูมิที่ดีทุกอย่างก็ผ่านไปหลังจากนั้นน่ะประมาณสามวันแบบพอดีเลย ตอนประมาณสักหกโมงเช้ากว่าๆวันนั้นน่ะผมมีงานเช้าเลยขณะที่ผมแบบออกจากลิฟต์มาเจอป้าแม่บ้านตรงบันไดทางขึ้นพอดีแม่บ้านคนเนี้ยเป็นแม่บ้านที่ผมอ่ะจ้างทำความสะอาดห้องผมประจำอ่ะผมเห็นแบบแม่บ้านเตรียมแบบข้าวปลาอาหารอะไรอย่างเงี้ยเหมือนจะไปใส่บาตรอ่ะแต่ที่หนักกว่านั้นคือพวกขนมอ่ะซื้อขนมมาเยอะมากเลยอ่ะผมก็เลยแกล้งแซวป้าคือถามป้าว่าจะเอาขนมมาไปแจกเด็กที่ไหนป้าเงยหน้ามาเห็นผมยิ้มแล้วก็บอกว่าที่หน้าตึกอ่ะมีเณรสามรูปมารับบาตรป้าเห็นมาสองวันแล้วแต่ไม่มีใครใส่บาตรเณรเลยแต่มันก็แปลกนะคือเณรเนี่ยมายืนรออยู่นานมากแต่ก็ไม่มีใครเห็นนะว่าเณรอ่ะมาตอนไหนหรือกลับตอนไหนคือแบบผมได้ยินปุ๊บผมรู้สึกแบบคือผมวูบไปทั้งตัวเลยอะคือตามความเชื่อของคนโบราณอะแบบว่าเวลาที่ลูกหลานบวชอะหรือบวชพระใหม่ก็ตามอะพระใหม่หรือเณรอะจะมาโปรดสัตว์หรือว่ามารับบาตรอะที่หน้าบ้านของโยมพ่อโยมแม่หรือโยมผู้อุปการะที่บวชให้อะ ทีนี้งานเข้าสิครับเออแล้วผมจะบอกป้ายังไงดีว่าสิ่งที่ป้าเห็นน่ะไม่ใช่เณรธรรมดาทั่วไปแต่พอผมออกไปที่หน้าตึกเท่านั้นแหละครับอันนี้ผมไม่ได้เห็นเป็นภาพนะครับอันนี้ผมเห็นเป็นเป็นเณรเลยเป็นภาพจริงๆเลยเห็นด้วยตาเปล่าเลยเป็นเณรสามองค์อ่ะยืนเรียงแถวกันอยู่หน้าตึกแบบเรียบร้อยมากอ่ะผมก็เลยเดินเข้าไปใกล้ๆแบบอยากให้เห็นชัดๆอ่ะคือเณรรูปแรกอ่ะดูโตกว่าที่ชัดเจนก็คือว่าเณรอีกสองรูปอ่ะที่มาด้วยกันอ่ะ หน้าตาเหมือนกันเป๊ะแบบแบบแฝดน่ะคือผมก็ไม่รู้จะทำยังไงดีอ่ะจังหวะนั้นอ่ะป้าเดินไล่หลังผมมาเลยผมก็กำลังจะบอกป้าว่าคือแบบมันไม่ใช่นะป้าแต่ก็ไม่ทันอ่ะคือเณรเปิดฝาบาตรเลยป้าหยิบของใส่ใส่แบบไม่ยั้งเลยอันนี้ผมงงเลยครับคือเณรมีการให้พรด้วยนะแล้วก็เดินจากไปแบบคือผมยังงงไม่ทันเสร็จเลยอ่ะจากนั้นผมไม่รู้จะทำยังไงผมก็เลยให้สตางค์ป้าไว้บอกว่าฝากซื้อของทำบุญใส่บาตรให้เณรด้วยนะ จากนั้นผ่านไปอีกสักสองวันมั้งครับเป็นวันหยุดผมก็ไปหาอาจารย์ตามปกติก็คือไปเรียนนั่นแหละตอนผมเข้าไปอ่ะผมอ่ะจำได้เลยว่าผมอ่ะเดินสวนกับดูลักษณะว่าเป็นผู้หญิงแบบมีอายุแบบสูงวัยนิดนึงนะครับผมแต่ดูแล้วมีฐานะดีคือดีมากๆเลยอ่ะพอเข้าไปอาจารย์ก็บอกว่าไม่มาพอดีเลยมีของจะฝากไว้สัก สองสาม วันสิ่งที่ผมเห็นน่ะคือสิ่งที่อาจารย์จะฝากผมไว้อ่ะมันวางอยู่บนโต๊ะคือเป็นตุ๊กตาดินปั้นตัวเล็กๆอ่ะขนาดเท่ากล่องไม้ขีดปั้นเป็นรูปเด็กในชุดกุมารทองเลยอ่ะนั่งขัดสมาธิพนมมือดูแล้วเนี่ยเป็นเนื้อที่ทำมาจากดินสีน้ำตาลปิดทองทั้งตนเลยคือตอนแรกอ่ะผมบอกเลยว่าผมไม่อยากจะรับฝากไว้เลยแต่พอนึกถึงเนนอ่ะสามรูปอ่ะเมื่อสามวันก่อนอ่ะผมก็อดสงสารไม่ได้ก็เลยรับปากอาจารย์รับไว้เพราะว่าวันนี้อาจารย์ต้องไปต่างประเทศตอนช่วงเย็นคือว่าคงไม่มีใครดูแลนะผมคิดนะแต่ถ้าผมรู้เรื่องราวของกุมารทองตนนี้ก่อนนะผมจะไม่กล้ารับฝากเลยตัดภาพไปสองชั่วโมงก่อนนะก่อนที่ผมจะมาถึงฮะผู้หญิงสูงวัยท่าทางดีมีฐานะคนคนนั้นนะที่เดินสวนกับผมตอนที่ผมกำลังจะเข้ามานะเธอนั่นแหละที่เอากุมารทองอ่ะมาฝากอาจารย์ไว้คือเรื่องมันมีอยู่ว่าที่บ้านเธอน่ะมันมีเรื่องแปลกๆแล้วก็มีเรื่องที่หนักเลยจนเธอไม่สามารถจะเก็บกุมารทองตนนี้ไว้ได้ก็เลยเอามาให้อาจารย์ไว้ให้อาจารย์ช่วยจัดการให้หน่อยแล้วเธอได้กุมารทองมาได้ยังไงเรื่องราวนี้ต้องย้อนกลับไปนานสักนิดหนึ่งนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยเธอกับสามีเป็นคนที่ยากจนมากอาศัยอยู่ที่ต่างจังหวัดสามีเธอทำงานเป็นช่างก่อสร้างถ้าไม่มีงานก็จะไปปั่นสามล้อคือไปปั่นสามล้ออยู่แถวแถวตลาดที่เธอรับเสื้อผ้ามาเย็บวันนั้นสามีเธอปั่นไปที่แถวแถวท้ายตลาดอะไปเจอผู้ชายคนหนึ่งแบบถูกทำร้ายร่างกายอะถ้าเกิดภาษาบ้านๆเราก็เรียกว่าโดนรุมกระทืบอะสภาพแบบปางตายนะครับผมนอนอยู่ท้ายตลาดสามีเธอก็เลยเข้าไปช่วยเหลือคือตอนแรกน่ะก็เอาขึ้นสำล้อแล้วก็ถีบไปกะไปส่งไว้ที่สุขศาลาแต่ปรากฏว่าสุขศาลาวันนั้นปิดก็เลยต้องปั่นเข้าไปในในตัวเมืองอ่ะก็คือไปที่โรงพยาบาลในตัวเมืองอ่ะถามว่ามันไกลไหมมันก็ไกลนะครับสำหรับการถีบสำล้อไปอ่ะก็ประมาณเกือบเกือบสิบโลได้อ่ะ แล้วก็สามารถช่วยชีวิตผู้ชายคนนั้นเอาไว้ได้พอก่อนที่ผู้ชายคนนั้นน่ะจะจากไปเขาก็ได้ให้กุมารทองเนี่ยสิ่งเนี้ยมาเป็นของตอบแทนบุญคุณกับสามีเธอ จากนั้นมาชีวิตสองคนนั้นก็พลิกสองสามีภรรยาคู่นั้นน่ะก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือไปเลยคือว่าดูดีๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกนะครับเธอรับจ้างเย็บผ้าธรรมดาอยู่ในตลาดนั่นแหละอยู่ดีๆวันหนึ่งก็ภรรยาของท่านนายอำเภอมีงานด่วนเลยมาให้เธอเย็บเสื้อผ้าให้หลังจากนั้นงานก็เข้ามาไม่หยุดเลยเป็นระดับแบบผู้ว่านายอำเภอจังหวัดนู้นจังหวัดนี้งานมาเพียบเลยส่วนสามีนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับมีงานรับเหมาก่อสร้างเยอะมากทำงานอย่างต่อเนื่องคือจากคนที่เป็นลูกจ้างอ่ะกลายเป็นผู้รับเหมาได้ภายในไม่กี่เดือนเองอ่ะมีงานเยอะมากซะจน คนที่เป็นผู้รับเหมาในจังหวัดในแถบๆเดียวกันเนี่ยเกิดความแบบไม่พอใจอ่ะคือเธอบอกว่าถึงขนาดแบบว่าจ้างคนมายิงเลยซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าธุรกิจแบบนี้ต่างจังหวัดเป็นยังไงแต่อยู่ดีๆครับผมคู่อริหรือคนที่ปองร้ายทั้งหมดอ่ะอุบัติเหตุตายบ้างถูกคนอื่นยิงเหมือนกันป่วยตายบ้างคือพูดง่ายๆคือว่าศัตรูหรือคู่อริหายไปหมดเลยคือแบบว่าจากครอบครัวที่จนๆอ่ะกลายเป็นเศรษฐีอ่ะเพียงไม่กี่ปีเองคือทุกวันนี้ธุรกิจเสื้อผ้ารถโดยสารอสังหาริมทรัพย์ทั้งจังหวัดอ่ะเป็นของครอบครัวเธอเวลาผ่านไปพอหลังจากที่สามีเธอเสียชีวิตไปได้สักประมาณสักปีหนึ่งมั้งธุรกิจยังคงดีอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่สิ่งที่ไม่ดีอ่ะคือเหตุการณ์ในบ้านคือแบบว่ามันมีคนในบ้านอ่ะเห็นเลยว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะเดินทะลุเข้าประตูไปในห้องทำงานของสามีเธอซึ่งห้องนั้นน่ะมันถูกล็อกแล้วก็ปิดตายเลยตั้งแต่สามีเธอเสียชีวิตคือที่ล็อกอ่ะเป็นเพราะว่าในห้องทำงานนั้นน่ะมีพระเครื่องพระบูชาอยู่ในนั้นเต็มเลยเป็นห้องพระย่อมๆว่างั้นเถอะถัดมาสิ่งที่ทำให้เธอแบบเริ่มแบบเริ่มเชื่อละคือหลานหลานทั้งสามคนเลยอ่ะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเห็นผู้ชายอ่ะตัวสูงผิวดำแบบดำเข้มเลยอ่ะเดินลงมาจากบันไดชั้นบนคือหลังจากนั้นอ่ะหลานอ่ะไม่กล้ามาบ้านอีกเลยแต่สาเหตุที่หนักที่สุดที่ทำให้เธอแบบตัดสินใจต้องนำกุมารทองตนเนี่ยมาจัดการอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือว่าอยู่ดีๆแล้วอ่ะบ้านเธอไฟไหม้แล้วก็ไหม้ตรงห้องทำงานบริเวณตรงโต๊ะหมู่บูชาน่ะที่วางกุมารทองเอาไว้อ่ะไฟไหม้ค่อนข้างถามว่าเยอะไหมก็พอสมควรนะครับแต่ไม่ได้ลามทั้งบ้านก็คือไหม้เฉพาะห้องตรงฝั่งนั้นแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนแบบลงมติเลยว่าสิ่งเนี้ยเป็นต้นเหตุคือไฟไหม้โต๊ะหมู่บูชาไปหมดแต่กุมารทองไม่มีริ้วรอยอะไรเลยจุดนี้นะครับทำให้เธอคิดว่าไม่ไหวละก็เลยเอามาฝากอาจารย์ไว้ถามว่ารู้จักอาจารย์ได้ยังไงคืออย่างนี้ครับในตอนนั้นน่ะเคยมีลูกศิษย์ของอาจารย์คนหนึ่งอ่ะแนะนำให้สองสามีภรรยาคู่เนี่ยรู้จักกับอาจารย์แล้วก็เชิญอาจารย์ไปวางเสาเอกที่โรงงานในจังหวัดนั้นน่ะพอมีเรื่องนี้ขึ้นมาเขาก็เลยนึกถึงอาจารย์จากนั้นก็ตัดมากลับมาที่ผมเลยผมผู้ที่ไม่รู้อะไรเลยอาจารย์บอกว่าก่อนเข้าบ้านให้จุดธูปสิบหกดอกแล้วก็บอกพระภูมิเจ้าที่ให้ช่วยเปิดที่เปิดทางให้แก่กุมารทองที่เรานำมาเลี้ยงด้วยคือผมก็ทำตามคำแนะนำของอาจารย์นะครับพอถึงบ้านคืนนั้นผ่านไปไม่มีอะไรเลยพอตอนเช้าขึ้นมาเรื่องมันเกิดเลยครับคือหลังจากที่ผมตื่นอ่ะทุกวันอ่ะผมก็จะเดินออกมาแบบจากคอนโดออกมาปากซอยแบบมาหาซื้ออะไรกินตามปกตินะครับผมขาไปไม่มีปัญหาแต่ขากลับนี่สิครับคือระหว่างที่ผมเดินกลับอ่ะผมก็เดินอยู่ริมฟุตบาทนะแต่ในซอยนะผมขอบอกเลยว่าถามว่าแคบไหมก็ก็ปกตินะแต่ที่สำคัญคือมันมีมอไซค์เยอะมากทั้งมอไซค์วินเอ่ยมอไซค์เด็กแว้นเอ่ยทั้งมอไซค์แก๊งก็ยังมี มันวิ่งยั่วเยี้ยกันไปหมดเลยซึ่งขณะที่ผมกำลังเดินกลับอะอยู่ดีๆมันมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งขี่ผ่านผมไปอะแบบเฉียวอะคือลมนี่เย็นวูบทั้งตัวเลยคืออีกนิดเดียวอะชนผมแหละผมก็ได้แต่มองไปและคิดในใจว่า ขับมันอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะให้กุมารทองจัดการ แค่เพียงเสี้ยววินาทีนั้นนะที่ผมคิดเสร็จน่ะอยู่ดีๆมอไซค์ที่กำลังไปคือมันวิ่งไปเนี่ยยังไม่ทันพ้นสายตาผมเลยแบบอยู่ดีๆปุ๊บมันเหมือนกับว่าล้อหลังมันมันเป๋อะเป๋แล้วมันสไลด์เลยอะคือพูดง่ายคือคุณคุณเคยเห็นมอไซค์ที่แบบที่โดนถีบไหมถีบล้อหลังอะปุ๊บแล้วมันสไลด์ล้มลงไปเลยอะคือสไลด์แล้วมันหมุนอะตัวคนขับน่ะถลายออกไปเลยคือคนขับอะสไลด์ไปเนี่ยไหลไปจนถึงบริเวณลานจอดรถของร้านสะดวกซื้ออะซึ่งจังหวะนั้นอะพอดีกับที่รถกระบะทึบอะส่งของอะจังหวะที่เขากำลังออกมาพอดีคือจังหวะนั้นอะล้อหน้าเนี่ยทับหัวเลยดังโพละอะผมบอกเลยว่าผมยืนดูแบบมือสั่นขาสั่นแบบมันเกิดอะไรขึ้นอะคือผมรีบหันหน้าหนีแล้วก็แบบรีบเดินกลับห้องเลยพอถึงห้องปุ๊บความหิวมันไม่มีแต่คืออะดรีนาลีนมันยังหลั่งแบบความกลัวอยู่ค้างอยู่ในสมองผมเยอะมาก ผมเอาของที่ซื้อมาวางบนโต๊ะแล้วก็นั่งลงอ่ะคือนั่งลงสักพักนึงเลยอ่ะ แล้วก็ผ่อนคลายตัวเองคือผมไม่เคยเห็นใครตายต่อหน้าต่อตาแบบด้วยอุบัติเหตุแบบนี้จะๆเลยอ่ะภาพมันติดตาผมนั่งไปสักพักนึงอยู่ดีๆผมก็ได้ยินเสียงหิวคือเสียงมันชัดมากอ่ะเข้ามาที่ข้างหูผมเลยอ่ะแบบผมสะดุ้งแบบสะดุ้งแบบสุดตัวนะแล้วก็มองไปรอบๆคือผมบอกเลยว่าตอนนั้นนะผมไม่เห็นภาพอะไรเลยนะมันไม่มีภาพอะไรวิ่งเข้ามาในหัวผมเลยสุดท้ายผมมาคิดว่าน่าจะเป็นห้องข้างๆมั้งเพราะว่า ห้องมันก็อยู่ติดๆกันนะนะอาจจะมีอาจจะมีเสียงอะไรเล็ดลอดมาก็ได้ก็ดีก็เตือนผมเหมือนกันว่าผมก็หิวเหมือนกันก็เลยลุกขึ้นมาแบบแกะอาหงอาหารอะไรใส่จงใส่จานเรียบร้อย จังหวะที่ผมกำลังจะตักกินอ่ะเสียงมาอีกทีนี้มันไม่ได้มาแต่เสียงอย่างเดียวสิครับมันมาทั้งเสียงและกลิ่นด้วยคือจังหวะแรกอ่ะเสียงมาก่อนชัดเจนมากเลยคือหิวหิวหิวจากนั้นกลิ่นมันก็มาแต่กลิ่นมาตอนแรกอ่ะมันเป็นกลิ่นเหมือนกับเป็นน้ำอบอ่ะน้ำอบไทยมาอ่อนๆจากนั้นกลิ่นที่ตามมาก็คือเนื้อเน่าอ่ะผมว่ามันเป็นเนื้อเน่าแน่ๆเลยเหม็นแบบ ความเหม็นของมันอ่ะผสมกับอ่ากลิ่นน้ำอบไทยอ่ะมันมันมันเหม็นแบบหนักอ่ะผมเลยคิดว่าไม่ไหวละไม่ได้ละไม่ได้ละผมก็เลยหยิบคาถากำกับที่อาจารย์ให้มาด้วยเปิดออกแล้วก็ท่องเลยผมจำได้เลยว่าผมท่องไปได้แค่ประมาณสามคำเองมั้งกลิ่นนั้นหายไปเลยหายแบบสนิทเหมือนว่าไม่เคยมีกลิ่นนั้นอยู่ในห้องผมเลยที่นี่ทำไงล่ะครับความหิวหายไปอีกแล้วแบบขนลุกแบบลุกจนไม่รู้จะลุกยังไงแล้วก็เลยกลับไปนั่งที่โซฟาพอผมลงไปนั่งที่โซฟาเท่านั้นแหละครับทีเนี้ยภาพมันเริ่มเข้ามาแบบเข้ามาเป็นชุดเลยยิงมาแบบเยอะมากเลยมันพยายามเน้นย้ำแบบที่จุดตรงจุดเดิมเลยว่าแบบให้เห็นเลยว่าคือภาพที่เห็นอ่ะผมเห็นเป็นเป็นคนแบบว่าเป็นผู้ใหญ่นะมันไม่ใช่เด็กอ่ะสภาพมันเหมือนกับว่าเป็นซากศพที่ เอาศพจากหลายๆคนน่ะมาเย็บต่อรวมกันน่ะให้เป็นคนคนเดียวอ่ะคือสิ่งที่เห็นน่ะมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นภาพที่คนน่ะโดนไฟไหม้ทั้งตัวเลยแต่สิ่งที่เห็นชัดก็คือรอยเย็บอ่ะแขนข้างซ้ายแขนข้างขวาที่หน้าอกอ่ะมีรอยผ่ายังเป็นรูปตัววายอยู่เลยหัวเข่าด้านซ้ายมีรอยเย็บติดที่สะโพกด้านขวาเนี่ยมีรอยเย็บติดเหมือนกับว่าเอาหลายๆคนเข้ามาต่อติดกันนะคือดวงตาเนี่ยขาวแบบเหมือนจะหลุดออกมานะแล้วภาพมันก็เน้นย้ำอยู่ตรงนั้นนะเน้นเป็นช็อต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 เลยคือตอนแรกอ่ะผมคิดว่ามันจะเป็นแบบเป็นเด็กแบบตัวเล็กๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเณรที่เราเคยเห็นเมื่อ สามสี่ วันก่อนอ่ะแต่อันนี้มันไม่ใช่อ่ะมันกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ คือว่าอันนี้อันนี้อยู่ไม่ได้แล้วครับผมบอกแล้วอยู่ไม่ได้แล้วผมออกจากที่คอนโดเลยรีบขับรถไปแบบหาอาจารย์ในใจคิดแบบฟุ้งซ่านแบบทุกอย่างแบบมันเกิดขึ้นเร็วเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเวลาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเองที่มันเกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างกับผมเนี่ย คืออะดรีนาลีนมันหลั่งจนไม่รู้จะหลั่งยังไงแบบทำอะไรไม่ถูกอ่ะขับรถไปหาอาจารย์พอถึงหน้าบ้านอาจารย์ปุ๊บผมนึกขึ้นได้ทันทีเลยอาจารย์ไม่อยู่อ่ะอาจารย์ยังไม่กลับอ่ะผมก็เลยยืนงงๆอยู่สักพักหนึ่งผมเห็น ประตูเปิดออกผมเห็นเป็นพี่ใหญ่อ่ะพี่ใหญ่ออกมาจากในบ้านอาจารย์แล้วก็แบบโบกมือเรียกผมอ่ะผมก็เลยงงว่าอ้าวพี่ใหญ่มาเหรอคือแบบว่าพี่ใหญ่ทักผมซะขนลุกเลยว่าพาใครมาด้วยเหรอคือแบบพอผมได้ยินปุ๊บผมถึงกับแบบสันหลังวาบเลยอ่ะผมถามพี่รู้ได้ไงอ่ะพี่เขาบอกว่าที่เนี่ยกุมารทองเต็มบ้านที่พี่เขารู้ว่าผมมาเนี่ยก็เพราะว่ากุมารทองไปบอกตอนนั้นเขานั่งสมาธิอยู่ไหนๆพี่เขาก็ถามแล้วผมก็เลยหยิบเอาหุ่นกุมารทองที่อาจารย์ฝากไว้อะให้พี่ใหญ่เขาดูเพราะว่า อย่างที่รู้กันพี่ใหญ่อะเขาเขาสายเนี้ยแค่แวบแรกที่พี่เขาเห็นอะเขาบอกเลยว่าอือหืออันเนี้ยหนักเลยเพราะว่าสร้างจากดินเจ็ดป่าช้าผสมผงพรายกุมารผงพรายกุมารน่ะก็คือผงที่ได้จากการเอากระดูกเด็กอ่ะมาป่นและผสมกับผงอิทธิเจและปัทมังกุมารทองประเภทนี้จะเฮี้ยนแล้วก็แรงสุดๆมีทั้งคุณและโทษภายในตัวส่วนมากวิญญาณที่เชิญลงมาน่ะก็จะเป็นวิญญาณในป่าช้าพวกผีตายโหงอะไรพวกเนี้ย พอนะครับพี่พอนะครับ มันแรงอย่างนี้นี่เองแต่ที่กุมารทองอ่ะมาบอกอ่ะมันไม่ใช่นะพี่เขายังบอกอีกผมก็เลยงงว่าแบบยังมีอีกเหรอผมถึงกับหน้าเสียเลยอ่ะเพราะที่ถืออยู่เนี่ยก็หนักแล้วพี่ก็บอกว่าเป็นเด็กผู้ชายสามคนดูแล้วมาดีนะผมไม่ต้องห่วงอะไรกับสามคนนั้นหรอกส่วนกุมารทองที่ถืออยู่เนี่ยอาจารย์จะกลับมาตอนค่ำๆเดี๋ยวค่อยคุยกับอาจารย์อีกทีหนึ่งก็แล้วกันปรากฏว่าอาจารย์กลับมาถึงที่บ้านอ่ะประมาณสักสามทุ่มกว่าๆพอมาถึงแกก็บ่นเลยแกบ่นว่ามีคนมารอหน้าบ้านเต็มไปหมดเลยจากนั้นผมก็เล่าให้ฟังในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อตอนช่วงเช้าแล้วอาจารย์ก็บอกว่าโอเค งั้นขออาจารย์ไปอาบน้ำก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยมาทำพิธีกันพออาจารย์อาบน้ำเสร็จกลับมาก็เริ่มจัดการเลยครับคือว่าอาจารย์เริ่มจากการที่ว่านำกุมารทองมาถืออยู่ในมือแล้วก็เริ่มบริกรรมคาถาจังหวะที่อาจารย์กำกุมารทองอยู่พออาจารย์เริ่มบริกรรมคาถาคำแรกเท่านั้นแหละครับผมลมเริ่มมาเลยครับลมมาแบบแรงมากแบบพัดต้นมงต้นไม้หน้าตรงหน้าต่างนี่ชัดเจนเลยเสียงน่ะเต็มบ้านเลยพออาจารย์บริกรรมคาถาไปได้สักครู่หนึ่งอาจารย์ก็นำสายสิญจน์น่ะมาพันรอบตัวกุมารทองพันเลยครับพันเลยคือสายสิญจน์อันเนี้ยเชื่อมต่อกับโต๊ะหมู่บูชาที่อยู่ข้างหน้าอาจารย์นั่นแหละพัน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 แล้วก็ตั้งจากนั้นก็สวดพระเวทต่อไปอีกพักใหญ่เลยอ่ะพออาจารย์บริกรรมคาถาเสร็จลืมตาขึ้นมาบอกให้ผมอ่ะเอาขันขนาดใหญ่พอสมควรนะครับผมไปตักน้ำมนต์ตักมาสักประมาณสักครึ่งขันน่ะผมก็จัดการให้อาจารย์เลย วางไว้ตรงหน้าอาจารย์เอื้อมไปหยิบกุมารทองออกมาจากนั้นก็ค่อยๆปล่อยกุมารทองลงไปในขันน่ะวางลงไปพอเสียงตัวตุ๊กตากุมารทองแบบสัมผัสที่ก้นขันน่ะดังเกร็งปุ๊บฟ้าผ่าครับผมผมบอกเลยว่าฟ้าผ่าเปรี้ยงเดียวแบบดังมากผมอย่าใช้คำว่าตกใจสะดุ้งเลยเรียกว่าผมผวาดีกว่าทั้งผมทั้งพี่ใหญ่ผวาเลย แต่มีคนเดียวที่นิ่งก็คืออาจารย์พอผมมองลงไปดูที่ขันอีกทีหนึ่งปรากฏว่าตัวหุ่นรูปปั้นกุมารทองตนนั้นน่ะแตกออกครับผมแตกกระจายเลยกลายเป็นผงเล็กๆอะเล็กแบบที่เราใช้คำว่าเป็นธุลีดินน่ะตกตะกอนนอนก้นอยู่ที่ก้นขันเลย จากนั้นก็มีควันนะครับผมเป็นควันเหมือนไอน้ำเหมือนไอน้ำมากกว่าลอยขึ้นมาพร้อมกับกลิ่น กลิ่นดอกมะลิอ่ะหอมมากหอมแบบลอยขึ้นมาเลยอาจารย์บริกรรมคาถาต่ออีกแป๊บหนึ่งจากนั้นกลิ่นก็จางหายไปแล้วก็หยิบขันใบนั้นน่ะยกขึ้นมาแล้วก็พูดขึ้นว่าตัดเวรตัดกรรมกันนะลูกจากนั้นอาจารย์ก็เดินออกไปหน้าบ้านตรงไปยังต้นไม้ใหญ่อะซึ่งผมไม่รู้จักต้นไม้นั้นจริงๆนะและอาจารย์ก็ก่อนที่อาจารย์จะรดน้ำต้นไม้ด้วยด้วยน้ำมนต์ขันนั้นน่ะ อาจารย์ใช้มือสัมผัสที่ที่ดินและบอกพระแม่ธรณีว่าขอฝากลูกฝากหลานไว้ด้วยจากนั้นก็บริกรรมคาถาต่ออีกนิดนึงแป๊บเดียวครับผมแล้วก็เอาน้ำที่มีดินผงของกุมารทองอ่ะลดลงที่ตรงโคนต้นจากนั้นความเย็นความสงบผมสัมผัสได้เลย จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่สิบห้ากุมารทองอย่าลืมนะครับถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามสิ่งที่สำคัญใช้วิจารณญาณในการรับฟังแต่ถ้าใจคุณไม่กล้าพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียวสวัสดีครับ